รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับโอกาสทางธุรกิจ รวมถึงความน่าสนใจของผลิตภัณฑ์ของ Giffarine ครับ วันนี้อีกหนึ่งวันครับที่รายการของเรามีสินค้าและโอกาสทางการตลาดดีๆ ที่เป็นเคล็ดลับพิเศษจากแขกรับเชิญที่มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ วันนี้แขกรับเชิญของเรามีเรื่องราวมาฝากเรามาพบกันเลยดีกว่าครับ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณอานนท์ พุทธวาลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ผมบอกว่ามีเรื่องราวมาฝากเนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องราวง่ายๆเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณของตัวเองนะครับ
ครับ
ซึ่งหลายๆคนบอกว่าอ้าวคุณอานนท์ทำไมมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผิวพรรณก็เพราะว่าถ้าเรามองว่าเราเป็นเจ้าของสินค้า เราก็จำเป็นที่จะต้องรู้จักว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำตลาดได้ง่าย และประเทศไทยนี่ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
ครับ ครับผม
ดังนั้นถ้าเรารู้จักสินค้าที่เป็นสินค้าที่ผู้หญิงจะชอบเนี่ยมันก็ทำให้เรามีธุรกิจที่เติบโตด้วย
ครับ
วันนี้คุณอานนท์มีผลิตภัณฑ์อะไรมาเล่าให้เราฟังฮะ
ผลิตภัณฑ์ที่นำมาเสนอวันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์อาบน้ำเป็นเจลอาบน้ำ
เจลอาบน้ำ
อาคาเซีย
กิฟฟารีนมีหลายกลิ่นทำไมชอบอาคาเซีย
นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะหนาวแล้วนะครับเพราะว่าในช่วงของฤดูหนาวเนี่ยนะครับคนจะประสบปัญหาคือผิวค่อนข้างแห้งนะครับ
ครับ อือฮึ
คนที่ผิวแห้งอยู่แล้วเนี่ยนะครับเมื่อมาถึงหน้าหนาวเนี่ย
ครับ
จะยิ่งแห้งพอแห้งแล้วก็เกาเกาแล้วก็เป็นขุย
อืม ครับ
แล้วก็แตกลาย
ครับ
นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มของคนที่เขามีสุขภาพผิวที่โดนยุงกัดนิดนึง
อือฮึ
เกาแล้วเลือดออกแผลไม่หายสักที
ครับ อ่า
นะครับขาลายเป็นแผลเป็นน้ำหนองเป็นน้ำเหลือง
ครับ ครับ
นะครับก็เลยอยากจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในช่วงนี้เพราะ
อืม
น่าจะเป็นตัวที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วแต่มันใช้ดีมากครับ
ครับ อีก2ตัวมีอะไรบ้าง
จะมี body lotion นะครับที่เป็น Giffarine astaxanthin
body lotion Giffarine นี่เขาขายดีแทบจะทุกตัวเลยแต่คุณอานนท์หยิบตัว
ใช่
astaxanthin body lotion มาแปลว่ามองเห็นโอกาสทางการตลาดอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เพราะว่าช่วงนี้สาหร่ายแดงดังมาก
ครับ
ไม่เฉพาะเท่าแต่ของ Giffarine เรานะครับ
เป็นกระแสเลยล่ะ
เป็นกระแสเลยนะครับแล้ววันนี้
ครับ
Giffarine เราก็ได้นำวัตถุดิบตัวนี้มาทำเป็น body lotion ด้วยนะครับแล้วมาทำเป็น
อือฮึ
Hand and Nail ด้วยนะครับก็เลยอยากมานำเสนอในช่วงนี้ครับ
ครับ ก็คือทาทั้งตัวแล้วก็ทาทั้งที่มือด้วย
ใช่ครับ
นะครับ3รายการเนี่ยจะว่าไปแล้วมันก็ดูเป็นสินค้าพื้นฐานนะเราใช้คำว่าเป็นสินค้าที่ใช้ดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันนักธุรกิจบางคนเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณอานนท์3รายการนี้มันจะทำให้เราเป็นธุรกิจทำให้เรามีรายได้มหาศาลได้ยังไง
ครับ ครับเริ่มต้นจากผลิตภัณฑ์อาบน้ำก่อนนะครับคือถามว่าทำไมถึงอยากพูดเพราะว่าหลายคนลืมไปแล้วเรามักจะเจอเด็กๆที่
อ่าครับ ครับ
ระบบเลือดอาจจะไม่ดี
อืม
นะครับระบบ น้ำเลือดน้ำหนองอาจจะไม่ดีจะเห็นว่า ขาเขาจะลายตัวเขาจะลายเวลาเขาเป็นแผลแล้วแผลไม่ค่อยหายสักทีนะครับเวลาผมไปเจอเคสแบบนั้นเนี่ยนะครับผมจะแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เจลอาบน้ำอาคาเซียนะครับ
อะฮะ ครับ ครับ ครับ
มีส่วนผสมของขมิ้นชันและส้มป่อย
อืม
ซึ่งตัวนี้มันช่วยสมานผิวได้
ครับ
นะครับก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับให้กับผิวได้และที่สำคัญที่สุดนะครับเห็นน้องๆนะครับหรือเห็นคนที่มีปัญหากับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยได้มีโอกาสใช้
ครับ
เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นครับพอสุขภาพตรงนี้ดีขึ้นมันทำให้เราได้มีโอกาสต่อยอดไปในผลิตภัณฑ์ชิ้นอื่นๆได้ครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเราเองเราก็เลยมองเห็นว่า ตัวเดียวอาจจะดูน้อยแต่ถ้าเกิดเขาชอบมันอาจจะ
ครับ
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆตามมานะครับ
ใช่ครับ
เรา ครีมอาบน้ำเนี่ยมีหลายยี่ห้อ
ครับ
ลูกค้าเองก็มียี่ห้อที่เคยใช้อยู่ในใจอยู่แล้วพูดยังไงเขาถึงยอมเปลี่ยนมาเป็นของกิฟฟารีน
ครับ เราได้มีโอกาสให้เขา test ในหลายๆตัวหลายกลิ่นนะครับคือ
เอาหมายถึงว่าต้องเรา
ของเรามีตัวเลือกเยอะครับ
พกติดตัวไปเลย
ใช่จริงๆเรามีชุด tester
ครับ
99 บาท
ครับ
นะครับก็
อ๋อท่านผู้ชมคุณอานนท์เขาใช้ชุด tester ของครีมอาบน้ำใช่ไหมฮะ
เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสได้สัมผัสกับกลิ่นนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเนื้อของครีมนะครับแล้วแต่ว่าเราจำเป็นต้องมีไซส์จริงบ้างหลายท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องมีครบทุกกลิ่นที่จะถือเป็นไซส์จริงไปนะครับอาจจะมีไป
อ่า ครับ อ่า ครับ ครับ
2-3 รายการในของผลิตภัณฑ์อาบน้ำที่ไปให้ลูกค้าดู
อืม ครับ
แต่เวลาเราไปนำเสนอลูกค้ากลับจะบอกว่ากลิ่นเป็นยังไงตัวนั้นหอมไหมตัวนี้หอมไหม
อืม
เราก็จะมีชุด99 บาทนะครับพอจะนึกออกนะครับชุด 99ครับ
ครับ อ่านึกออกนึกออกฮะมันเหมือนกับทำให้เขาได้ลองได้สัมผัสได้ดมได้เห็นเนื้อเนี่ยมันกระตุ้นการตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ใช่แล้วได้เห็นขนาดจริงด้วยนะครับ
ครับดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมถามว่าจะไปเปลี่ยนใจเขายังไงเขาติดของเดิมอยู่คุณอานนท์บอกว่า
ครับ
เจลอาบน้ำเป็นเรื่องของกลิ่น
ครับ
มีกลิ่นใหม่ๆให้ได้ลองบ้างมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรถูกไหม
ใช่เพราะว่าเราเห็นว่าห้องน้ำของท่านผู้นำหลายท่านเนี่ยนะครับมีเจลอาบน้ำหลายๆกลิ่นนะครับถามว่าเอ๊ะทำไมต้องมีหลายๆกลิ่นนะครับเอาไว้เปลี่ยนอารมณ์บ้างครับ
ครับ อืม แล้วแต่จะเลือกตามชอบนะครับพูดถึงข้อมูลที่เราจะต้องรู้แล้วเราจะต้องเตรียมตัวไปยกตัวอย่างว่าHand and Nail Cream
ครับ
แล้วก็ตัว Body Lotion ครีมทามือกับครีมทาตัวเนี่ยเรามีเทคนิคการนำเสนออะไรเป็นพิเศษไหมให้คนอยากจะใช้สินค้าของเรา
ครับเพราะว่าหนาวแล้วเนี่ยอย่างที่บอกหนาวแล้วเดี๋ยวผิวค่อนข้างแห้ง
ครับ
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยผู้ดูแลผิวพรรณเนี่ยจะรู้เลยว่าผิวแห้งแล้วมันรู้สึกทรมานใช่ไหมครับเพราะบางคนบอกว่าคันบางคนบอกว่าแสบบางคนบอกเป็นขุยนะครับแต่วันนี้
อืม ครับ
เราจะทำอย่างไรที่จะทาครีมทาผิวแล้วให้ผิวเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นนะครับก็อยากจะมาฝากเทคนิคง่ายๆ
อืม ครับ
ซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะมองข้ามไปเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยก็ใช้ผิดมาโดยตลอดคำว่าใช้ผิดคือเทคนิคส่วนตัวของตัวเองใช้นะครับ
ฮะ ครับ
แท้ที่จริงแล้วเราก็เลยค้นพบว่าการทาครีมนะครับโลชั่นบำรุงผิวเนี่ยให้ ให้ทรงประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยเราควรจะต้องทาในขณะที่ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นอยู่
หมาดๆอย่างเงี้ยเหรอ
หมาดๆใช่นะครับบางคนเนี่ยเอาไปวางตั้งไว้ในห้องน้ำ
ครับครับ อืม
ไม่ต้องใช้ผ้าเช็ดตัวก็ได้เอามือเนี่ยครับเอามือของเราปาดน้ำออกหรือส่วนที่มือไม่ถึงเนี่ยเอาผ้าซับๆพอแต่ไม่ต้องเช็ดให้แห้ง
อา ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยวิธีการทาคือไล่ทาตั้งแต่ข้อเท้าขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
ทาทั้งตัวได้เลยครับทาขึ้นมา ทาในลักษณะของการที่ทาขึ้นให้รูขุมขนมันเปิดขึ้นซึมเข้าไปในรูขุมขนได้
อืมนี่เป็นเทคนิคในการทาครีมเลย
5 นาทีผ่านไปจะแล้วลองมาจับผิวดูนะครับหลังจากที่ผิวแห้งแล้ว5
ครับ
นาทีผ่านไปเนี่ยผิวจะตึงเลยครับ
ครับ
ผิวตึงนะตั้งแต่เริ่มต้นที่ใช้ครั้งแรกเลยครับ
ครับเรามีความรู้สึกว่าวิธีการ แนะนำแบบเนี้ยมันทำให้สินค้าของเรามันดูน่าสนใจมากขึ้นไหมหรือมันดูผู้นำเสนอมีความรู้มากขึ้นในการดูแลผิวไหม
เราสามารถสาธิตได้เลยตอนที่เรานั่งคุยเพราะมันใช้เวลาไม่นาน
อา ครับ
นะครับเรา นำมือของผู้มุ่งหวังเนี่ยนะครับมาล้างให้สะอาดก่อน
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยทำให้ผิวหมาดๆแล้วก็ทาลงไปที่มือเขานะครับ
อา ครับ
ทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณ5 นาที
ครับ
เขาจะรู้สึกได้เลยว่าผิวข้างที่ทามันจะมีความชุ่มชื้น
อืม
ชุ่มชื้นแตกต่างจากที่เคยใช้ครีมบำรุงผิวทั่วๆไป
ครับ
เพราะว่าการทาแบบนี้มันจะล็อกน้ำไว้ใต้ผิวหนัง
อา นอกเหนือจากเทคนิคการทาแล้วเขาเรียกว่าส่วนผสมหรือคุณสมบัติสำคัญของเนื้อครีมก็ต้องมีส่วนด้วยนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าทาถูกวิธีแต่ครีมแบบไม่มีประสิทธิภาพมันก็จะไม่ได้เกิดความรู้สึกแบบนั้น
ถูกต้องครับ
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังคงมีเคล็ดลับดีๆในการนำเสนอผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาฝากกันอีกจะเป็นอะไรติดตามกันได้ต่อในช่วงหน้านะครับ